ทัพช้างศึกตอนนี้ฟอร์มแรงแซงทุกทีมในอาเซียนเตรียมขึ้นท็อป หนึ่งร้อย ของโลกปีนี้ มาโน่ทำสถิติโคตรน่าทึ่งในการคุมทีมชาติไทย ด้านปาร์คฮังซอโวลั่นจะพาเวียดนามก้าวข้ามอาเซียนนัดดวลญี่ปุ่น สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยกันแบบจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อย ต้องบอกว่าฟอร์มดีอย่างมากในช่วงหลังนะครับ แล้วก็จะแวะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติเวียดนาม ที่จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในคัดบอลโลกโซนเอเชียกันด้วย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งนะครับที่ยังคงสานต่อฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เป็นแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับตั้งแต่เกมแรกจนถึงนัดสุดท้ายแล้วก็เป็นแชมป์ได้อย่างงดงาม ต่อด้วย FIFA Day สอง นัดในการอุ่นเครื่องนะครับก็ชนะเนปาล สองต่อศูนย์ แล้วก็ชนะสุรินาม หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่แฟนบอลชาวไทยมีความสุขกับผลงานของทีมชาติไทยชุดใหญ่จริงๆนะครับ และณตอนนี้มาโน่โพกิ้งนะครับสถิติการคุมทีมชาติไทยของเขาเนี่ยผ่านพ้นไปแล้ว สิบ นัดด้วยกัน ปรากฏว่าผลงานดีมากๆนะครับ พาทีมชาติไทยชนะได้ถึง แปด นัด เสมอเพียงแค่ สอง นัด และก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ เรียกได้ง่ายๆว่าตอนนี้ทีมชาติไทยน่าจะเป็นทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดในอาเซียนแล้วก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดมาโน่ยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมชาติไทยผลงานดีในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกพาทีมเนี่ยชนะรวดแล้วก็ผ่านเข้าสู่เอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ ranking ฟีฟ่าของทีมชาติไทยจะกลับไปอยู่ท็อป หนึ่งร้อย ของโลกแน่ๆ เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนมาโน่โพกิ้งเนี่ยนอกจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยชนะ แปด เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครเนี่ยปรากฏว่าทัพช้างศึกในยุคของมาโน่เนี่ยมีอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ คือเป็นทีมที่เสียประตูน้อยมากๆ เพราะว่าเสียแค่ สาม ประตูจาก สิบ เกมที่ลงเล่นในยุคของมาโน่โพกิ้ง และมาโน่เนี่ยพาทีมชาติไทยเก็บคลีนชีทได้ถึง แปด เกมจากทั้งหมด สิบ นัด และก็ยิงประตูคู่แข่งก็ยิงได้เกือบทุกเกม ยิงไม่ได้แค่เกมเดียว คือฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ นัดที่เจอกับเวียดนามนัดที่สอง ซึ่งเกมนัดแรกเนี่ยเรามีสกอร์นำมาค่อนข้างขาดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าผลงานของมาโน่โพกิ้งถือว่าสุดยอดในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้ที่เจอจะเป็นทีมจากอาเซียนเป็นหลัก แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับ ซึ่งมาโน่โพกิ้งเข้ามามีเวลาไม่เยอะ แต่ก็ปรับจูนทีมได้ดี แล้วก็มีผลงานที่ดีจนเป็นที่รักของแฟนฟุตบอลชาวไทยพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือหลังจากนี้กับการที่จะมี FIFA Day ครั้งต่อไป ที่คาดว่าจะได้ทีม ranking ที่สูงกว่าทีมชาติไทยมาเจอ แล้วก็ไปเล่นในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของมาโน่โพกิ้ง ถ้าเกิดยังคงรักษามาตรฐานที่ดีได้อีกเนี่ยบอกเลยว่าความมั่นใจของทีมชาติไทยชุดนี้ก็จะกลับมาเต็มรูปแบบนะครับ นอกจากนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องนี้นะครับเป็นทางเว็บไซต์เมนสแตนนะครับเขาได้ออกมาเปิดเผยสถิติที่น่าทึ่งของมาโน่โพกิ้งนะอย่างที่ทราบการที่มาโน่โพกิ้งเนี่ยคุมทีมชาติไทยไม่แพ้เป็นจำนวน สิบ นัดติดต่อกันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการที่ทีมชาติไทยไม่แพ้ใครนานที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษ สองพัน ที่ฟีฟ่ามีการบันทึกนะครับทางฝั่งเมนสแตนเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ฟีฟ่ามีการบันทึกและรับรองสถิติฟุตบอลทีมชาติอย่างเป็นทางการเนี่ยพบว่าสถิติของทีมชาติไทยที่ไม่แพ้ใคร สิบ เกมติดต่อกันเนี่ยถือเป็นสถิติมากที่สุดในตอนนี้โดยก่อนหน้านี้ในปี สองพัน จนถึง สองพันหนึ่ง เนี่ยทีมชาติไทยมีสถิติไม่แพ้ สิบ เกมติดต่อกันในยุคของปีเตอร์วิทตอนนั้นผลงานดีมากๆโดยผลงานในยุคของปีเตอร์วิทนะครับก็จะมีเสมออิหร่าน หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็เสมอเลบานอน หนึ่งต่อหนึ่ง ในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายจากนั้นในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน เนี่ย ก็ชนะรวด ห้า นัดนะครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงแล้วก็ไม่แพ้ในเกมอุ่นเครื่อง สาม นัดด้วยการชนะคูเวตเสมอสิงคโปร์แล้วก็ชนะคีร์กิสถานรวมเป็น สิบ นัดอันนั้นเป็นยุคของปีเตอร์วิทจากนั้นมาในยุค สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยอันนี้เป็นยุคของโค้ชซิโก้นะครับโค้ชซิโก้เคยพาทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่แพ้นานสุดคือ เก้า เกมรวดนะครับตั้งแต่คัดบอลโลกที่ชนะเวียดนามนะครับก่อนจะมาแพ้คืออุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีและในยุคของโค้ชซิโก้ เก้า เกมที่ไม่แพ้ใครจากนั้นเนี่ยยุคของรายวัฒน์ ก็ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็คือมากที่สุดคือไม่แพ้ แปด เกมติดต่อกันนะครับก็ผลงานดีก่อนจะแพ้อินเดีย หนึ่งต่อสี่ ในเอเชียนคัพและรายวัฒน์ก็โดนปลดไปเรียกได้ว่าถ้าเทียบสถิติแล้วเนี่ยมาโน่โพกิ้งนะครับถือว่าเป็นการคุมทีมชาติไทยที่ไม่แพ้ติดต่อกันนานที่สุดรวมกันในยุคปี สองพัน เป็นต้นมานะครับ และมาโน่เนี่ยมีโอกาสที่จะรักษาสถิติต่อไปและทำลายสถิติด้วยการไม่แพ้ติดต่อกัน สิบเอ็ด สิบสอง เกมด้วยหากฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปยังมีผลงานที่ดีรวมไปถึงใน เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับก็ดูการถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่ผมว่าเหมาะกับฟุตบอลไทยในช่วงนี้นะครับรู้จักนักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีแล้วก็ได้ใจนักฟุตบอลไทยไปเต็มๆเหลือแค่ว่าผลงานในระดับเอเชียที่มาโน่ยังต้องพิสูจน์ซึ่งก็มี หลายอย่างที่มาโน่ยังต้องแก้แน่นอนแต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีของทีมชาติไทยในตอนนี้อย่างชัดเจนนะครับก็มีความสุขกันไปในช่วงนี้ที่ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องการที่ทีมชาติไทยเราชนะเนี่ยโอ้โหกระแสบอลไทยก็จะดีนะครับแฟนบอลชาวไทยมีความสุขจริงๆนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของมาโน่โพกิ้งที่ผมนำมาฝากกันลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งและนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้จะสร้างสถิติที่น่าสนใจได้ขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับจากนั้นมาพูดถึงทีมเพื่อนบ้านของทีมชาติไทยอย่างทีมชาติเวียดนามกันหน่อยที่ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ย drop ลงไปเพราะพวกเขาเนี่ยไปเจอฟุตบอลระดับสูงกว่าอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับอย่างที่ทราบว่าเวียดนามเนี่ยผลงานไม่เป็นไปตามเป้าภายใต้การคุมทัพของปาร์คฮังซอนะครับลงสนามไป เก้า เกมแพ้ไป แปด นัดชนะเพียงแค่ หนึ่ง นัดมีเพียงแค่ สาม คะแนนนะครับแล้วก็รั้งอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับซึ่งนัดสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยเวียดนามจะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นในวันนี้นะครับซึ่งจะแข่งขันเวลา ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปเป็นเกมที่น่าดูอย่างมากนะครับเพราะว่าเวียดนามในช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะมีการเปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นนะครับว่าปาร์คฮังซอเนี่ยเริ่มจะให้โอกาสนักเตะชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาเล่นเวียดนามชุดใหญ่เยอะมากๆบวกกับนักเตะหลายๆคนก็มีเรื่องของโควิดมาเล่นงานทำให้ตอนนี้ปาร์คฮังซอเจอสถานการณ์ที่ไม่ง่ายในการทดลองผู้เล่นต่างๆนะครับและแน่นอนนะครับการที่เวียดนามเนี่ย ในการมาเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยผลงานอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าแต่พวกเขาก็ได้ประสบการณ์ไปเต็มๆและเป็นเครื่องที่บอกว่าเวียดนามกับระดับเอเชียยังต้องพัฒนาอีกเยอะจริงๆนะครับ และก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่ปาร์คฮังซอจะคุมทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นปาร์คฮังซอบอกเลยเกมนี้จะเป็นเกมชี้วัดต่างๆและจะพาเวียดนามโชว์ให้เห็นศักยภาพที่มองว่าเวียดนามจะก้าวผ่านอาเซียนให้ได้นะครับปาร์คฮังซอเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมเยือนแน่นอนเป็นเกมที่ยากญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากแต่นี่คือนัดสุดท้ายในบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้เวียดนามจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ปาร์คฮังซอบอกฟุตบอลของญี่ปุ่นคิดว่าคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากที่นี่มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบญี่ปุ่นคือทีมที่ดีที่สุดในเอเชียและมีกลุ่มนักเตะที่มีคุณภาพล้นทีมปาร์คบอกว่าเวียดนามเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบนี้ได้เป็นครั้งแรกเล่นไปแล้ว เก้า เกมแพ้ แปด ชนะ หนึ่ง นัด เมื่อเวียดนามต้องเผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปของเอเชียเนี่ยเห็นได้ชัดว่ายังมีช่องว่างที่ห่างกันมากๆแต่นักเตะทุกคนก็กระหายที่จะลงเล่นกับทีมแกร่งเช่นนี้เช่นเดียวในเกมเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น นักเตะเวียดนามทุกคนจะแสดงความกระตือรือร้นที่จะก้าวข้ามจากภูมิภาคอาเซียนเพื่อพัฒนาและเติบโตมากยิ่งขึ้นจะสู้ทีมชาติญี่ปุ่นให้สนุกที่สุดนะครับโอ้โหถือว่าป้าฮังซอเขาก็มีความมั่นใจมากๆเหมือนกันนะที่จะพาเวียดนามโชว์ผลงานดีในเกมนัดเจอญี่ปุ่นก็รอดูเป็นอีกหนึ่งนัดที่น่าดูเหมือนกันนะครับเพราะทางญี่ปุ่นเขาก็จัดเต็มโดยเฉพาะให้โอกาสนักเตะแนวรุกที่เป็นวัยรุ่นลงเพียบแน่นอนโมริยาสึเตรียมจะเปิดเกมรุกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากรายงานของสื่อญี่ปุ่นในเกมเนี้ยเดี๋ยวจะได้เห็นคาโอรุมิโตมะเป็นปีกขวาคูโบะปีกซ้ายหน้าเป้าน่าจะเป็นอายาเซอุเอดะกองกลางเนี่ยจะใส่ตัวรุกอย่างเกงกิฮารากุจิที่เคยยิงทีมชาติไทยลงมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเกมเนี้ยมิกิยามาเนะกับโชโกะทานิกุจิเพื่อนของพี่เจชนาทิพย์ที่คาวาซากิฟอนตาเล่จะได้รับโอกาสลงเล่นด้วยรอติดตามเป็นเกมที่น่าดูและเดี๋ยวมาว่ากันว่าหลังจบเกมเวียดนามจะก้าวข้ามอาเซียนด้วยการสู้กับญี่ปุ่นได้สนุกหรือไม่หรือเวียดนามยังคงอยู่ในอาเซียนด้วยการแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นรอติดตามกันหลังเกมนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่และทีมชาติเวียดนามนะครับและที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ